สวัสดีค่ะ ร้านนรินทร์การยางค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันนะคะเพิ่งลงรถมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เรามาดูอีซูซุตัวใหม่กันนะคะ ขอบสิบเจ็ดนี่ค่ะอีซูซุตัวใหม่นะคะ พร้อมยาง สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แดนล็อกค่ะ ปียี่สิบสองนะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เรามาดูกระบะตัวเตี้ยกันค่ะ กระทะล้อกระทะพร้อมยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า บิดโตนนะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นยางเปล่า สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า บิดโตนนะคะ ปียี่สิบสอง สี่เส้นอยู่ที่ แปดพัน บาท พร้อมใส่ถ่วงเปลี่ยนจุ๊บลมให้ใหม่นะคะ กระบะตัวเตี้ย รถตู้ใส่ได้นะคะ เรามาดูอีซูซุขอบสิบหกกัน ตัวนี้เป็นล้ออีซูซุขอบสิบหก สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ปียี่สิบสอง บิดโตนค่ะ สีบอลนะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อร้านนรินทร์การยางได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่เจ็ด ห้าหกห้าหก นะคะ ร้านนรินทร์การยางอยู่เส้นคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ ถนนเลียบคลองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ